น้องมีชื่อว่าสบู่ charcoal เกาหลีนะคะ ก็คือนำเข้าจากเกาหลีเลยนะคะ เป็นสบู่สูตรเดียวที่โรงงานไทยทำไม่ได้นะคะ ลูกค้า เป็นนวัตกรรมของเกาหลีนะคะ ที่แยกเอาคาร์บอนออกมาแล้วก็มาผสมกับเนื้อสบู่นะคะ จะไม่เหมือนสบู่ charcoal ที่ไทยที่เป็นก้อนดำๆ ที่เอาเนื้อของ charcoal มาผสมโดยตรงนะคะ ประสิทธิภาพของน้องสบู่ charcoal เกาหลีนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาโรคผิวหนังนะคะ สะเก็ดเงินนะคะ เชื้อรา ฝ้ากระ จุดด่างดำนะคะ คนที่แพ้สารเคมี หรือว่าคนที่เป็นกลากเกลื้อนนะคะ เป็นสิวเรื้อรังไม่หาย ตัวนี้ได้ประสิทธิภาพดีมากๆนะคะ อันเนื่องมาจากเขาแยกเอาคาร์บอนมาทำก่อนที่จะมาลงเนื้อสบู่นะคะ ทำให้ซึมลึกถึงชั้นผิวหนังนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพในครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ คนที่มีอาการคันเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แพ้เหงื่อแพ้อะไรใช้ได้ดีมากนะคะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำหนักมากค่ะ